สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เจ็ดโมง สิบแปด นาทีครับผมยืนอยู่ที่วัดสุวรรณดาราราม
ไม่มีนัดหมายตอนเจ็ดนาฬิกาในปฏิทินเลย
นะครับ
บอกฉันได้เลย
เป็นวัดเก่าแก่
การจะสร้างกิจกรรม
เขาบอกว่า เดิมชื่อวัดทองนะครับ
เจ็ดนาฬิกาในปฏิทินเลย
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ปฏิสังขรณ์ ขึ้นถวายนามใหม่ว่าวัดสุวรรณดาราราม หลวงพ่อพุทธจารย์อาจอสภมหาเถระเคยมาเป็นเจ้าวาดที่นี่ครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของผมที่ได้มานะครับ เราเข้าไปชมกันเลยครับ บริเวณด้านหน้าวัดก็จะกว้างเลยนะครับแม่น้ำป่าสักอยู่ทางนี้นะครับ เราเข้ามาเลยครับ วัดสวยงามมาก พระศรีมหาโพธิ์ แสดงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเชื่อกันว่า เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์นำหน่อมาจาก พุทธคยาครับ พระอุโบสถ <coughs> เหมือนกับเขาเรียกอะไรคล้ายๆเรือสำเภานะ พระอุโบสถ เป็นพระอุโบสถสถาปัตยกรรมรัตนโกสินทร์ ตอนต้น ภายใน วิหารประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย นี่เขาบอกว่าศิลปะแบบนี้ เป็นที่นิยมในสมัยปลายรัชกาลปลายอยุธยาและ ต้นรัตนโกสินทร์ผมขึ้นไปได้ไหมครับ
ถอดน้ำไหมครับ ถอดรองเท้าด้วย
อ๋อถอดรองเท้านะครับ เดี๋ยวเราเดินวนทางนู้นครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแล รองเท้ามันเปียกหรือเปล่า อ่ะตรงนี้โอเคกว่าครับ ขอบคุณมากครับ โอ้ ในนี้มีภาพเขียนนะครับ เราเดินไปดูรอบๆกันดีกว่าครับ ขอบคุณมากครับผม กุฏิพระสงฆ์อยู่ทางโน้นนะครับ เทียบกับทางเชียงใหม่นี่วัดทางเชียงใหม่จะเก่าแก่กว่านี้ เยอะเลยนะครับ เชียงใหม่เจ็ดร้อยปี ไปเสมา เจดีย์พระประธานเป็นเจดีย์ทรงระฆัง มีมาลัยเถาสามชั้นรองรับองค์ ระฆังตั้งอยู่บนลานประทักษิณ เป็นที่นิยมสมัยรัชกาลที่สี่ ลายล้อมด้วยเจดีย์ทรงเครื่ององค์ระฆังริ้วเลียนแบบ เจดีย์สมัยอยุธยา สาธุสาธุสาธุ ด้านข้างนี้ก็เป็นบ้าน พี่น้องประชาชนแล้วนะครับ แหมเสียดายว่าไม่ได้อ่าน ประวัติของ สมัยหลวงพ่อ สมเด็จพระพุทธจารย์อาจอัสสภมหาเถระ มาเป็นเจ้าวาดที่นี่นะครับ มา เป็นหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองหรือไงเนี่ยสองสี่เจ็ดห้านะครับ ซึ่งท่านก็คุ้นเคย กับท่านดอกเตอร์ปรีดีพนมยงค์ด้วยนะครับ เขาว่าไง ป้ายบอกว่าจิตรกรรม ฝาผนังวัดสุวรรณดารารามราชวิหาร ดูนะครับ ที่ อยู่ในวิหารที่เราไปเมื่อกี้ อันนู้นนะครับ เขาว่าไง ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระวิหารเป็นภาพเขียนสีน้ำมัน เล่าเรื่องราว เกี่ยวกับพงศาวดารของสมเด็จพระนเรศวร มหาราชเขียนตามช่องประตู หน้าต่างช่องละตอนรวมยี่สิบตอนยังมีการเขียนอักษรกำกับชื่อ ไว้ใต้ภาพลำดับภาพจากทางซ้ายมือพระประธานวนไปตามเข็มนาฬิกา โดยเขียนเล่าเรื่องตั้งแต่พระอิศวรแบ่งภาคลงมาประสูติเป็นสมเด็จพระนเรศวร จนถึงเรื่องราวตอนที่สมเด็จพระนเรศวรสวรรคตและเชิญ พระบรมศพกลับมาที่อยุธยา ภาพจิตรกรรมภายในวิหารนี้เขียนโดยพระมหาเสวกตรี พญาอนุสาจิตรกรเขียนเมื่อพศสองสี่เจ็ดสี่ ใช้เทคนิคจิตรกรรมตะวันตกประยุกต์เข้ากับจิตรกรรมไทย และชื่อว่าเป็นจิตรกรรมสีน้ำมัน ฝาผนังปูนปั้นแห่งแรกของไทยนะครับ นี่นะครับเผื่อใครเข้าไปเที่ยว ไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะครับแฟนรายการ อันนี้น่าจะอันนี้หรือเปล่าแล้วอันนี้เป็นส่วนของ จิตรกรรม ฝาวัด ฝาผนัง วัดสุวรรณดารารามราชวิหาร ผมว่าอันนี้น่าจะ อันนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนเหนือขอบผนังหน้าต่างเป็นภาพเขียนเทพชุมนุมนั่งประนมมือ หันหน้าเข้าสู่พระประธานส่วนด้านล่างช่องว่างหน้าต่าง แบ่งเป็นแปดห้องเขียนเล่าเรื่อง ทศชาติชาดก โดยที่ผนังด้านทิศเหนือเขียนเรื่องพระเตมีชาดก ซึ่งเริ่มจากผนังด้านขวาสุดมาบรรจบ ผนังด้านซ้าย ส่วนผนังด้านทิศใต้เขียนภาพเกี่ยวกับพระเวสสันดรชาดกสิบสามกัน ลำดับการเล่าเรื่องเช่นเดียวกับ ผนังด้านทิศเหนือส่วนพระอุโบสถด้านหน้าเขียนภาพเล่าเรื่อง พุทธประวัติมารวิชัยตอนมารวิชัย และผนังด้านหลังเขียน เป็นภาพไตรภูมิ ภาพจิตรกรรมภายในพระอุโบสถแห่งนี้ เขียนโดยช่างหลวงในสมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ในพศสองสามสองแปดและได้รับการเขียนซ่อมแซมต่อมา ในรัชกาลที่สาม ราวปีสองสามเก้าสามซึ่งเค้าโครง จิตรกรรมยังอยู่ในรูปแบบเดิม โอ้ดีใจที่ได้มานะครับ ก็ เชิญชวนแฟนรายการทุกท่านมาเที่ยวนะครับ พระนครศรีอยุธยา ขอให้วัดสุวรรณดารารามอยู่ในแผนของการมาเที่ยวด้วย นะครับ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาก็ดีใจเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ได้ทำคลิปให้กับแฟนรายการ และชวนมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ ลิงก์ไว้ใน Google Map ทางใต้คลิปนี้ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์สวัสดีครับ